ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน weekly report ครั้งที่ 5 นะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 นะครับ หน่วยงาน v c a r e มีหน้าที่ในส่วนงานรับผิดชอบอยู่ 2 ส่วนครับ คือการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์นะครับ ส่วนการบริหารหนี้สินนะครับ มีพี่หนึ่งนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับ ณ ปัจจุบันหน่วยงาน v c a r e มีลูกหนี้ทั้งสิ้น 2 รายด้วยกันนะครับคือคุณราตรีและคุณสามภพนะครับ คุณราตรีนะครับได้โอนเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 28 นะครับ ตัวนี้ได้มีการทำการเช็คกับทางพี่ปุ้ยแล้ว และก็ในส่วนที่พี่ก๊อฟเคยแจ้งให้ในส่วนว่าทำการเจรจาเพื่อขอ ตัดยอดเงินนะครับลงมานะครับสัก 6-50%นะครับ ทางคุณราตรีแจ้งว่าเดือนเมษายนนะครับ จะทำการ มาพูดคุยกันเรื่องนี้ว่าจะทำการจ่ายได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ขอเป็นช่วงเดือนเมษานะครับ ต่อมานะครับคุณสามภพนะครับ เนื่องจากว่าคุณสามภพโอนชำระในงวดของเดือนมกราคมเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้กำลังรอชำระ งวดต่อไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งอาจารย์สามภพไม่เคยติด การชำระล่าช้านะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัวการบริหารสินทรัพย์นะครับ โดยน้องต้านะครับ week ที่ 5 นะครับ มีติดต่อเข้ามา 60 เคสนะครับ รับสาย 22 นะครับ เป็น P4F 18 นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์ 5 ครับ แล้วก็มีการเจรจากับ ลูกค้า 1 เคสนะครับ ส่งประเมินที่ 1 4 เคสนะครับ งานค้างเก่าจาก week ก่อน 1 นะครับ ประเมินในสัปดาห์นี้จึงเป็น 5 งานด้วยกันนะครับ ณ ปัจจุบันยังไม่มีงานค้างการประเมินนะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์ 1 ครับ ประเมิน ด่วน ประเมินแบบเอกสารครบ1ครับ ประเมินด่วน 4 นะครับ ผ่าน 3 นะครับ แล้วก็ไม่ผ่าน 2 ครับผม การเจรจาอย่างที่แจ้งไปแล้วมีการเจรจา 1 เคสนะครับ จากเคสผ่าน 3 เคสนะครับ การเจรจาเป็นเคส 3907 นะครับ ตัวนี้พี่ 1 ประเมินออกมา ผ่านนะครับ แต่ว่าตัวเลขอาจจะต้องต่อรองนิดหนึ่งนะครับ เป็นของคุณการณภาสนะครับ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะ หมู่บ้านกรีนเลคนะครับ อยู่ตรงบางพลี นะครับ สมุทรปราการนะครับ เนื้อที่ 2 งานนะครับ หลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับ วงเงินขอมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ ประเมินก็โอเคผ่านนะครับ ตรงนี้แต่ว่าตอนที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาเนี่ยลูกค้าไม่ได้ส่งเอกสารอะไรเข้ามาให้เรานะครับ พอพี่หนึ่งประเมินเป็นการประเมินแบบไม่มีเอกสารนะครับ และประเมินออกมาแล้วจากราคาเนี่ยน่าสนใจนะครับ ทางผมจึง แจ้งให้ทางน้องต้าเนี่ยทำการขอเอกสารนะครับเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่า จากดูรูปภาพแล้วก็เอกสารต่างๆด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลูกค้ายังตอนแรกยังไม่ส่งเข้ามานะครับ พอหลังจากนั้นลูกค้าคิดแล้วแล้วก็ลูกค้าแจ้งกลับมาทางน้องต้าว่า จะ ขออนุญาตไม่ส่งเอกสารตัวนี้เข้ามานะครับ เนื่องจากไม่สนใจแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็น ต่อมานะครับเป็นการ ในส่วนของน้องนุ่นนะครับน้องนุ่นเป็นการ ในส่วนของตัวนักลงทุนนะครับ ในสัปดาห์นี้น้องนุ่น มีการเบิกผลตอบแทนนะครับ ทั้งเบิกผลตอบแทนพร้อมตรวจสอบเนี่ยประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ2มีการเจรจากับหมอต้นเพื่อการลงทุนหมอต้นต้องการ จริงๆแล้วแกต้องการดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับหรือมากกว่าผมก็เลยงงว่าเพราะเราบอกแล้วว่าในปีนี้ จะไม่มีการให้ผลตอบแทนเท่าเดิมนะครับผลตอบแทนจะต้องลดลงนะครับแกตอบมาแบบนี้ผมก็เลยงงๆแต่ยังไงจะให้น้องนุ่นตามแกต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าพี่ก๊อฟจาก ยังไงจะเอาเงินของแกก็ต้องเท่าเดิมนะครับแกว่ามาอย่างนี้นะครับต่อมาครับเป็นการ ติดต่อให้คุณพรศรีเซ็นเอกสารในเรื่องของการขอเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้พี่พรศรีเซ็นมาแล้วนะครับ อ๋อพี่พรศรีแกยังไม่อยู่นะครับยังไม่อยู่แต่ว่ากำลังติดต่อแกอยู่นะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของการขายที่ดินนะครับในส่วนของท้องไร่ปานแล้วก็ตรงที่ดินตรงพังงานนะครับ ตรงนี้มีทั้งสิ้นติดต่อมามีทั้งสิ้นพี่หนึ่งติดต่อไป ล่าสุดนะครับ ก็คือในส่วนของตัว คุณมิ้นนะครับตรงท้องในปานที่เขาสนใจนะครับตอนนี้คนดูอยู่ที่สมุยถ้าจะไปพังงานจะโทรแจ้งกับทางพี่หนึ่งนะครับคนที่2นะครับคือคุณเอ็มนะครับสนใจหาดสลัดและมะเดื่อหวานนะครับเห็นแจ้งมาว่าจะลงเสาร์นี้ก็ขอให้ โชคดีในส่วนของตัวนี้แล้วก็อัปเดตในส่วนของทางพี่เขียวนะครับอย่างที่ผมส่งไลน์ไปให้ก๊อฟดูนะครับพี่เขียวสนใจที่จะ รอเมียฝรั่งนะครับสนใจอยู่3แปลงยังไงแกจะรออัปเดตกับเราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมขอจบรายงาน weekly report ในงาน VK เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ